อายุที่มากขึ้นก็มักจะมาพร้อมกับสติปัญญาที่มากขึ้นตามมาด้วย แต่บางครั้งการมีพฤติกรรมบางอย่างก็สามารถขัดขวางความสัมพันธ์ที่ดีและความเคารพนับถือจากผู้อื่น หรือว่าลูกหลานของเราเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต การแก่ตัวลงนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถจัดการพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่เราควรหลีกเลี่ยงได้ หากต้องการได้รับความเคารพนับถือจากคนที่อายุน้อยกว่าเราค่ะ การที่เรานะคะจะได้รับความเคารพนับถือเมื่ออายุมากขึ้น คุณผู้ฟังคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ใน episode นี้นะคะ ไอเดียเนี่ยได้นำเนื้อหาอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของ Hack Spirit ชื่อเรื่องว่า If you want to be respected as you get older, say goodbye to these nine behavior. หากต้องการได้รับความเคารพเมื่ออายุมากขึ้น บอกลาเก้าพฤติกรรมนี้ค่ะ มีพฤติกรรมอะไรที่เราต้อง say goodbye บอกลา หรือว่าควรหลีกเลี่ยง ที่เขาเนี่ยได้แนะนำให้กับเราบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ พฤติกรรมที่เราต้องบอกลาที่หนึ่งค่ะ การเป็นคนไม่มีความยืดหยุ่น เมื่อเราอายุมากขึ้น มันก็ง่ายที่จะติดอยู่ในวิถีชีวิตของตัวเอง การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรารู้และหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงอาจเป็นเรื่องที่หลายคนทำ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ หากเราเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้คนอื่นคิดว่าเราเป็นเต่าล้านปี เพราะโลกนี้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และผู้คนในโลกนี้ก็พัฒนาตนเองไปด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งภายในเว็บไซต์นะคะ เขาได้อธิบายว่าถ้าคุณไม่ยืดหยุ่นกับความเชื่อและไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะทำให้คนที่อายุน้อยกว่าขาดความเคารพนับถือในตัวคุณ หากคุณต้องการถูกมองว่าเป็นผู้อาวุโสที่ชาญฉลาดและไม่ใช่แค่คนแก่ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเปิดใจกว้างและปรับตัวตาม ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และแสดงให้เห็นว่าคุณเต็มใจที่จะเติบโตไปพร้อมกับโลกใบนี้นั่นเองค่ะ วิธีที่คุณจะได้รับความเคารพเมื่อคุณอายุมากขึ้น หากคุณเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ค่ะ พฤติกรรมที่สองที่ควรบอกลาก็คือ ชอบพูดแต่ไม่ชอบฟัง หลายครั้งนะคะ คนที่อายุมากมักจะคิดว่าฉันรู้ทุกอย่างและฉันจะพูดคุยกับคนอื่นประมาณว่าฉันรู้ฉันเข้าใจดีทุกอย่าง และเชื่อว่าความคิดเห็นของตัวเองถูกต้องที่สุด แต่เมื่อคุณอายุมากขึ้น คุณก็จะตระหนักได้ว่าพฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการไม่ได้รับความเคารพเท่านั้นนะคะ แต่ยังปิดกั้นตัวเองไม่ให้เรียนรู้และไม่เข้าใจผู้อื่นอีกด้วย ซึ่งประสบการณ์ที่ผู้เขียนได้เจอจนทำให้เธอค่ะ เกิดการตระหนักรู้เกิดขึ้นระหว่างที่เธอเนี่ยได้สนทนากับหลานสาว ซึ่งหลานสาวของเธอค่ะ ก็พยายามที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานอดิเรกใหม่ให้ฟัง แต่แทนที่เธอจะรับฟัง เธอกลับขัดจังหวะการพูดของหลานสาวค่ะ แล้วก็ไปเล่าเรื่องของตัวเองแทน ทำให้เธอคิดได้ว่าทักษะการฟังเป็นสิ่งที่เราควรต้องฝึกฝน และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการได้รับความเคารพนับถือจากผู้อื่นค่ะ เชื่อเถอะว่าผู้คนจะสังเกตเห็นและซาบซึ้งเมื่อคุณฟังพวกเขาอย่างแท้จริง มันแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณเนี่ยให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพวกเขา และในทางกลับกันพวกเขาก็เริ่มเคารพคุณมากขึ้นอีกด้วยค่ะ พฤติกรรมที่สามที่ควรบอกลาก็คือ เผด็จการตัดสินทุกอย่างเอง เราทุกคนนะคะมีมุมมองและความเชื่อของตัวเอง ซึ่งถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์และการเลี้ยงดู แต่การที่เราจะไปยัดเยียดความเชื่อเหล่านี้ให้กับผู้อื่น หรือว่าตัดสินตามมาตรฐานของเราเองนั้นไม่ใช่พฤติกรรมที่เหมาะสมค่ะ เมื่อเราตัดสินผู้อื่นไปแล้ว เราจะสร้างอุปสรรคและขัดขวางการสื่อสารที่เปิดกว้าง ผู้คนอาจรู้สึกลังเลที่จะแบ่งปันความคิดหรือว่าความรู้สึกของตนเองกับเรา เนื่องจากกลัวการตัดสินของเรานั่นเองค่ะ ในทางกลับกัน การยอมรับและ ยอมรับอย่างเข้าใจนะคะ จะส่งเสริมความรู้สึกไว้วางใจและเพิ่มความเคารพนับถือ มันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความเคารพ ความเป็นปัจเจกบุคคลนั่นเองค่ะ พฤติกรรมที่สี่ที่ควรบอกลาก็คือ เจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะที่จะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเมื่อมีคนทำไม่ดีกับเรา แต่การยึดติดกับความเสียใจผิดหวังในอดีตย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ มันมีแต่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์หาความสงบสุขในใจไม่ได้ และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายอีกด้วย เมื่อเราอายุมากขึ้น การละทิ้งความขุ่นเคือง ความคับแค้นข้องใจต่างๆ ก็มีความสำคัญอย่างมาก ไม่เพียงแต่แสดงถึงวุฒิภาวะเท่านั้นนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นว่าคุณเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์เหนือกว่าความขัดแย้งในอดีตค่ะ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมหรือว่ายอมรับความผิดที่คนคนนั้นทำกับเรา แต่มันหมายถึงการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดในอดีตมาควบคุมปัจจุบันและอนาคตของตัวคุณเองค่ะ พฤติกรรมที่ห้า การวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนมีข้อบกพร่องและทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น แต่การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเกี่ยวกับข้อบกพร่องของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ทำให้เราเหนือกว่าหรือด้อยกว่าพวกเขาค่ะ การที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมากเกินไป สามารถผลักไสให้ผู้คนเนี่ยออกห่างจากคุณ และมักนำไปสู่การเข้าใจผิด ถึงขั้นอาจทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคน toxic ซึ่งไม่เอื้อต่อความสัมพันธ์ที่ดี และความน่าเคารพนับถือค่ะ ในทางกลับกัน การวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ และแสดงความคิดเห็นอย่างมีไหวพริบ อาจเป็นประโยชน์มากกว่า มันแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยใส่ใจมากพอที่จะช่วยให้ใครบางคนปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น พฤติกรรมที่หก ละเลยการดูแลตัวเอง เมื่อเราอายุมากขึ้น การดูแลคนที่เรารักเป็นเรื่องง่าย แต่บางครั้งเราก็ลืมที่จะดูแลตัวเอง ความจริงก็คือ เมื่อเราละเลยความต้องการและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเอง มันจะบ่งบอกว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ และถ้าเราไม่เคารพตัวเอง แล้วเราจะคาดหวังให้คนอื่นมาเคารพนับถือได้อย่างไรใช่ไหมล่ะคะ การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง ความเป็นอยู่ที่ดี การดูแลอารมณ์ของตัวเอง และการที่คุณเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของตัวเองนั้น ต้องอยู่บนความไม่เห็นแก่ตัวด้วยนะคะ เมื่อคุณหันมาให้ความสำคัญกับการดูแลตนเอง คุณไม่เพียงแต่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้างแล้ว แต่ยังแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณมีความน่าเคารพนับถือขนาดไหน เพราะว่าคุณมีความเคารพในตนเองอย่างมากค่ะ พฤติกรรมที่เจ็ด ที่ควรบอกลาก็คือ หลีกเลี่ยงการขอโทษ ไม่ชอบกล่าวคำขอโทษ มันอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ ที่จะต้องพูดว่าขอโทษ โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้น มันอาจจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอหรือยอมรับว่าตัวเองผิด แต่เมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะตระหนักได้ว่าการขอโทษเมื่อคุณทำผิดไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอ มันกลับทำให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นต่างหาก การหลีกเลี่ยงที่จะไม่ขอโทษ สามารถทำให้คุณดูเป็นคนดื้อรั้น ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่น่าเคารพค่ะ ในทางกลับกัน การยอมรับเมื่อเราผิดและกล่าวคำขอโทษ แสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การมีวุฒิภาวะและความแข็งแกร่งอย่างจริงใจ การขอโทษนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณผิด และไม่ได้หมายถึงว่าอีกฝ่ายพูดถูกเสมอไป มันแค่หมายความว่าคุณเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากกว่าต้องมายอมรับว่าใครถูกใครผิดค่ะ พฤติกรรมที่แปด เฉยชา มนุษย์ทุกคนนะคะ ต้องการอยากให้ใครสักคนเนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึก ได้ยินสิ่งที่พวกเขาต้องการ และต้องการการเข้าใจ เมื่อเรานะคะเพิกเฉยต่อความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นของคนอื่น เราจะทำลายคุณค่าของพวกเขา และทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความสำคัญ การที่เราทำตัวเฉยชา ไม่สนใจเรื่องของคนอื่น อาจทำได้ง่ายค่ะ แต่มันเป็นพฤติกรรมที่สามารถทำลายความสัมพันธ์ และทำลายความเคารพนับถือในตัวคุณได้เลยทีเดียว อยากให้ลองพยายามแสดงความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจคนรอบข้างให้มากขึ้น แสดงความสนใจต่อพวกเขาอย่างแท้จริงในสิ่งที่พวกเขาพูด แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับพวกเขาก็ตามค่ะ พฤติกรรมสุดท้ายที่ควรบอกลา พฤติกรรมที่เก้าก็คือไม่พัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองของแต่ละคนนะคะ เป็นเรื่องของการเติบโตและวิวัฒนาการ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็เริ่มต่อต้านการพัฒนาตนเอง ไม่ยอมเติบโตต่อไป โดยเลือกความสะดวกสบายและความคุ้นเคย ขอไม่เปลี่ยนแปลง ความจริงก็คือการพัฒนาตนเองและการเติบโตส่วนบุคคลค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องทำตลอดชีวิต การเรียนรู้ การพัฒนาและมุ่งเน้นที่จะเป็นตัวเรา ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำ แต่การที่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงและไม่พัฒนาตนเอง สามารถนำไปสู่ความเบื่อหน่ายในสายตาของผู้อื่นค่ะ เมื่อมีใครมาบอกคุณว่าคุณเป็นพวกไม่ยอมพัฒนาตนเอง และคุณเนี่ยก็น้อมรับสิ่งนี้ แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนใจกว้าง ปรับตัวได้และเต็มใจที่จะเรียนรู้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ต้องให้ความเคารพนับถืออย่างมากค่ะ การที่เราจะสร้างความเคารพนับถือนั้นนะคะ ต้องอาศัยปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งกับความต้องการของตัวคุณเอง นักวิจัยพบว่านะคะ ความรู้สึกที่ได้รับความเคารพนับถือ และเห็นคุณค่าในตัวคุณจากผู้อื่น นำไปสู่ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระยะยาว เมื่อเราโตขึ้นนะคะ การแสวงหาความเคารพนับถือจึงเป็นมิติที่ลึกซึ้ง มันไม่เกี่ยวข้องกับรางวัลหรือว่าความสำเร็จ มันเกี่ยวกับมรดกที่เราได้ทิ้งไว้เบื้องหลัง ความสัมพันธ์ที่เราเลี้ยงดู และชีวิตที่เราได้สัมผัส และนี่ก็คือเนื้อหาที่เว็บไซต์ Hack Spirit ได้แนะนำให้กับคุณค่ะ ถ้าคุณอยากให้ลูกหลานคนรอบข้างเคารพนับถือเมื่อคุณอายุมากขึ้น ก็ต้องเลิกนิสัยหรือว่าบอกลาพฤติกรรมทั้ง เก้า ข้อที่ไอเดียได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณมากๆค่ะ